ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับ ทุกท่านช่วยกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ ในส่วนที่ประเด็นเลขประจำช่วงเช้าประจำวันที่ห้าเดือนตุลาคมวันนี้ครับเรามากันที่ทางฝั่งของทางด้านเมืองทองยูไนเต็ดกันหน่อยครับเมื่อล่าสุดครับประธานสโมสรของทัพกิเลนผยองอย่างคุณวิรักษ์โหลทองออกมายืนยันเลยครับว่าการดึงรายวัชเข้ามาช่วยทีมเป็นเพราะความต้องการของโค้ชมาริโอยูรอฟสกี้และยืนยันเลยครับว่าไม่ได้เข้ามาเพื่อที่จะรอเสียบในตำแหน่งของกุนซือเลยครับอย่างไรก็ตามครับก็ถือว่าได้รับความสนใจพอสมควรเลยครับสำหรับข่าวคราวล่าสุดของกิเลนผยองเมืองทองยูไนเต็ดครับที่ได้ดึงตัวทางด้านรายวัชอดีตเฮดโค้ชของช้างศึกชุดใหญ่เข้ามานั่งในตำแหน่งของทางด้าน technical director ของสโมสรซึ่งเรื่องดังกล่าวครับทางด้านบิ๊กป๊อกหรือคุณวิรักษ์โหลทองประธานสโมสรครับก็ได้ออกมาเปิดเผยเบื้องหลังในการดึงตัวครั้งนี้พร้อมยืนยันเลยครับว่าทุกอย่างเป็นความต้องการของโค้ชมาริโอยูรอฟสกี้ที่เป็นกุนซือของทีมเท่านั้นแหละครับและในขณะเดียวกันเลยครับล่าสุดครับได้รับการเปิดเผยจากทางด้านคุณวิรักษ์โหลทองเลยครับที่ได้ออกมาเปิดใจผ่านเพจพี่บีบางประกงเลยครับว่าทั้งหมดเป็นความต้องการของโค้ชมาริโอยูรอฟสกี้ที่ต้องการให้รายวัชที่มีประสบการณ์สูงเข้ามาช่วยดูภาพรวมของทีมซึ่งเขาครับเคยเป็นคนชาติเดียวกันพูดภาษาเดียวกันน่าจะสื่อสารกันง่ายอีกทั้งครับที่ผ่านมาครับทางด้านโค้ชมาริโอครับก็ทำงานโดยไม่ได้มีผู้ช่วยโค้ชหรือที่ปรึกษาของทีมด้านเทคนิคอะไรเป็นเรื่องเป็นราวโดยเจ้าตัวครับทำทีมอยู่กับทางด้านดันโยเซกาเท่านั้นการได้รายวัชเข้ามาครับก็น่าจะเป็นประโยชน์กับเขาอย่างเต็มที่เลยครับซึ่งทั้งนี้ครับก็ไม่เป็นความจริงแต่อย่างใดครับเราไม่มีแผนที่จะปลดโค้ชโอหรือใครออกจากทีมเพราะเขาครับคือกุนซือที่เป็นอนาคตของสโมสรอย่างแท้จริงและที่ผ่านมาครับเจ้าตัวก็ผ่านการอบรมของทางด้านโค้ชเอลเซนจากยูฟ่ามาริกด้วยดังนั้นครับจึงไม่มีเหตุผลอะไรที่เราจะต้องแยกทางกับเขาเลยครับและในขณะเดียวกันครับถึงตอนนี้ครับแม้ทางด้านเมืองทองครับจะออกสตาร์ทในฤดูกาลไทยลีกไม่ค่อยดีก็ตามแต่ก็เชื่อเลยครับว่าเมื่อโค้ชโอได้ปรับจูนทุกอย่างลงตัวและได้รายวัชเข้ามาช่วยดูเกมรับให้แน่นขึ้นผลงานทุกอย่างน่าจะกระเตื้องขึ้นอย่างแน่นอนโดยเป้าหมายของเมืองทองครับก็ยังคงเหมือนเดิมคือทำผลงานขึ้นไปอยู่บน top five ของตารางให้ได้ในท้ายที่สุดนั่นเองครับและทั้งนี้ครับสำหรับโปรแกรมในศึกฟุตบอลลีโว่ไทยลีกในฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ครับนัดที่แปดของสโมสรเมืองทองยูไนเต็ดเตรียมที่จะเปิดรังพบกับการท่าเรือ เอฟซีในวันที่ เก้า ตุลาคมครับที่สนามธันเดอร์โดมสเตเดียมเวลา สิบเก้านาฬิกาตรงนั่นเองนะครับ ในส่วนที่ประเด็นที่สองครับเรายังอยู่กันที่ทางฝั่งของทางด้านเมืองทองยูไนเต็ดครับยังไม่เปลี่ยนครับเมื่อล่าสุดในเกมที่กิเลนผยองครับที่จะดวลกับทางด้านการท่าเรือ เอฟซีงดแฟนบอลทีมเยือนเข้าสนามเท่านั้นแหละครับอย่างไรก็ตามครับสำหรับศึกฟุตบอลลีโว่ไทยลีก สอง พันยี่สิบสอง ครับนัดที่ แปด ที่มีคิวสองทีมใหญ่ต้องเจอกันระหว่างเมืองทองยูไนเต็ดครับที่จะเปิดรังธันเดอร์โดมสเตเดียมพบกับการท่าเรือ เอฟซีที่จะแข่งขันกันในวันที่ เก้า ตุลาคมเวลา สิบเก้านาฬิกาตรงล่าสุดครับมีการประกาศแจ้งเลยครับว่าเกมดังกล่าวงดแฟนบอลของทีมเยือนเข้าชมในสนามตามข้อตกลงเดิมครับระหว่างทั้งสองสโมสรในเกมที่การท่าเรือ เอฟซีเตรียมบุกไปเยือนเมืองทองยูไนเต็ดโดยเจ้าถิ่นครับได้ส่งหนังสือครับแจ้งฝ่ายจัดการแข่งขันลีกเพื่อที่จะยืนยันถึงเรื่องนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเช่นกันเลยครับและโดยทั้งนี้ครับข้อตกลงดังกล่าวครับถือเป็นปีที่หกเลยครับที่ทั้งสองทีมตกลงร่วมกันหลังเคยเกิดข้อพิพาทพิสาครับแฟนบอลตีกันในฤดูกาล สองพันสิบสี่ และฤดูกาล สองพันสิบหก จนทำให้มีผู้ได้รับอาการบาดเจ็บค่อนข้างที่จะเยอะเลยเลยครับและทั้งนี้ครับอย่างที่บอกไปครับโปรแกรมของศึกฟุตบอลลีโวไทยลีกในฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ครับนัดที่ แปด ครับของสโมสรเมืองทองยูไนเต็ดก็จะเปิดสนามธันเดอร์โดมสเตเดียมครับต้อนรับการมาเยือนของการท่าเรือ เอฟซีในวันที่ เก้า ตุลาคมครับเวลา สิบเก้านาฬิกาตรงฮอตแฟนบอลของทีมเยือนเข้าชมสนามในเกมนี้เลยครับ และส่วนที่ประเด็นที่สามครับเรามาต่อกันที่ทางฝั่งของทางด้านสวรรค์แคทกันหน่อยครับเมื่อล่าสุดได้มีการยืนยันจากทางด้านเควินเบคเวลเลยครับว่าเตรียมที่จะหาแข้งใหม่เสริมแกร่งให้กับโคราชในเลกที่สองนั่นเองเลยครับ อย่างไรก็ตามครับสำหรับทางด้านเควินเบคเวลครับกุนซือใหญ่ของทางด้านสวรรค์แคทนครราชสีมามาสด้า เอฟซีครับในศึกฟุตบอลไทยลีกครับออกมาพอใจกับผลงานของลูกทีมเจ็ดนัดครับหลังอันดับที่เจ็ดของตารางมีสิบเอ็ดคะแนนแต่ทว่าครับก็กำลังมองไปข้างหน้าเตรียมที่จะหาผู้เล่นหน้าใหม่เข้ามาเสริมทัพในเลกที่สองแม้ว่าการแข่งขันครับเพิ่งจะมาครึ่งทางเลกแรกก็ตามนะครับโดยในขณะเดียวกันเลยครับล่าสุดครับทางด้านเควินเบคเวลครับได้ออกมายอมรับเลยครับว่าแม้ว่าเราจะมีผลงานที่ถือว่าดีซึ่งผมเองก็พอใจแต่มันยังมีงานให้เราต้องแก้ไขและทำงานหนักต่อไปในเกมที่เหลือการออกสตาร์ทซีซั่นนี้ครับมันเป็นผลงานที่เราต้องทำให้ดีที่สุดตอนนี้ครับแม้ว่าเกมจะเพิ่งผ่านไปครึ่งทางของลีกแรกแต่ผมครับก็กำลังมองหานักเตะใหม่ๆเข้ามาเสริมทัพให้เติมเต็มให้กับทีมเพื่อที่จะทำผลงานให้ดีที่สุดและที่สำคัญครับนักเตะที่เรามีอยู่ทางผมและทีมงานจะพยายามพัฒนาศักยภาพของพวกเขาอย่างเต็มที่ไม่ว่าจะนักเตะในทีมที่เป็นผู้เล่นของเราเองหรือยืมตัวเข้ามาก็ตามผมครับก็อยากจะให้เขาพัฒนาคุณภาพฝีเท้าอยู่เสมอเมื่อมาเล่นกับเรานั่นเองนะครับและสำหรับทางด้านสวรรค์แคทครับนครราชสีมามาสด้า เอฟซีครับสามนัดหลังสุดครับเก็บได้ถึงเจ็ดคะแนนจากผลงานชนะสองนัดเสมอหนึ่งนัดและมีโปรแกรมการแข่งขันไทยลีกนัดต่อไปครับเตรียมที่จะไปเยือนน้องใหม่รถม้ามรกตลำปาง เอฟซีทีมอันดับที่สิบสามของตารางที่ห้าเกมหลังสุดครับแพ้รวดที่สนามกีฬากลางจังหวัดลำปางในวันอาทิตย์ที่เก้าตุลาคมเวลา สิบแปดนาฬิกาตรงนั่นเองนะครับ ในส่วนที่ประเด็นที่สี่ครับเรามากันที่ศูนย์หน้าของทางด้านฉลามชลชลบุรี เอฟซี กันหน่อยครับอย่างทางด้านนาริโรอาเวสครับศูนย์หน้าของฉลามชลชลบุรี เอฟซี ออกมาเปิดเผยความรู้สึกเลยครับหลังเกมไทยลีกที่ผ่านมาที่สามารถยิงประตูช่วยทีมครับเก็บชัยชนะเหนือพญาไก่ชนหนองบัวพิชญ เอฟซี และออกมาขอบคุณทุกคนเลยครับที่เล่นเต็มที่ช่วยเขาครับได้ยิงต่อเนื่องและยืนยันยังไม่ได้หวังเรื่องดาวซัลโวมาขนาดนั้นเลยเลยครับอย่างไรก็ตามครับล่าสุดกับทางด้านดานิโลอาเวสครับได้ออกมากล่าวหลังจบเกมดังกล่าวนะครับว่าเกมนี้รู้สึกดีใจที่สามารถเล่นได้ดีและยิงประตูช่วยทีมได้อย่างต่อเนื่องต้องขอบคุณผู้ร่วมทีมครับที่เล่นได้อย่างเต็มที่รวมไปถึงทุกคนในทีมที่มีส่วนช่วยส่งเสริมให้เขามีประสิทธิภาพที่ดีขนาดนี้การเก็บสามแต้มครับทำให้เราขึ้นไปอยู่หัวตารางได้ครั้งและอย่างไรก็ตามครับดาวยิงเซมบ้าวัยสามสิบเอ็ดปีครับยังพูดถึงเรื่องตำแหน่งดาวซัลโวอีกว่าสำหรับผมครับไม่ได้คาดหวังอะไรขนาดนั้นแค่อยากที่จะทำทุกเกมที่ลงสนามให้เต็มที่เพราะเมื่อทุกเกมได้ทำเต็มที่เลยครับผลก็จะตามมาในส่วนที่เป็นดาวซัลโวครับก็เป็นความหวังในอีกของเรื่องหนึ่งของผมเลยแหละครับ และในส่วนของโปรแกรมนัดต่อไปของฟุตบอลไทยลีกของทางด้านขุนพลฉลามชลชลบุรี เอฟซีครับก็จะมีคิวออกไปเยือนจงอางพยองขอนแก่นยูไนเต็ดครับในวันอาทิตย์ที่เก้าตุลาคมเวลา สิบแปดนาฬิกาตรงนั่นเองครับ
เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงาน เบสลี่ Family กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ